สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มาพร้อมกับฝนนะครับท่านผู้ชมสืบเนื่องมาจากตอนนี้ครับท่านพายุฝนครับท่านคะนองกระจายหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวแล้วก็ส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นจ้าตอนนี้เฮ้ยเนื่องจากนะครับท่านฝนได้เทลงมาตอนนี้ม็อบเผชิญมรสุมนะครับท่านผู้ชมโอ้ท้อเว้ยทำไมตอนนี้นะเนี่ยมันช่างเป็นแบบนี้ได้อย่างไรเหตุเพราะอะไรจ้ะเนี่ยไร้หน่วยงานเหลียวแลนะครับท่านผู้ชมปล่อยให้ม็อบเดียวดายซ้ำร้ายนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เว้ยเฮ้ยหลังจากฝนเทลงมานะครับท่านม็อบเป็นอย่างไรบ้างจ้าแห่หิ้วเข้ากล่องนะครับท่านผู้ชมวิ่งวุ่นกันเลยทีเดียวครับท่านไปหลบในเต็นท์นะครับท่านผู้ชมหวังว่าเอาแล้วเว้ยเฮ้ยฝนมึงทำอะไรกูไม่ได้แล้วนะเนี่ยมีเต็นท์นะครับท่านเต็นท์อะไรจ้าเต็นท์กันฝนนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นครับท่านลือหึงนะครับท่านผู้ชมพายุฝนฟ้าคะนองกระจายไม่เลิกครับท่านส่งผลให้ลมหวนนะครับท่านผู้ชมพัดเต็นท์ปลิวครับท่านก็เป็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมม็อบจะเป็นอย่างไรต่อโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยบางส่วนก็วิเคราะห์นะเนี่ยโอ้ยเหมือนกับสวรรค์ลงทัณฑ์หรือเปล่าปมไหนจ้ะเนี่ยเออปมฝนตกนะครับท่านผู้ชมทำให้ม็อบแทบหมดทางไปกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีหลายเรื่องหลายราวเลยครับท่านทั้งเรื่องของอะไรวะเนี่ยผ่านฉลุยนะครับท่านผู้ชมมติสภาครับท่านหลังจากมีการโหวตผ่านร่างพรบงบประมาณปีหกเก้านะครับท่านผู้ชมวาระแรกครับท่านเป็นไปอย่างไรบ้างจ๊ะเนี่ยผ่านฉลุยหรือไม่หลังจากที่มีประชากรบางส่วนออกมาทำนายนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยงบประมาณไม่ผ่านแน่นอนกันเลยทีเดียวเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเนวินเดือดครับท่านส่งสัญญาณอนุทินนะเนี่ยแตกหักทักษิณหลังจากมีข่าวลือนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่ไม่ใช่ข่าวลือสิว่าเฮ้ยทักษิณได้ไปปรากฏตัวนะครับท่านผู้ชมเป็นบกคนที่สี่ครับท่านที่เนชั่นอะไรประมาณนี้กล่าวว่าเนี่ยเฮ้ยอาจจะจำเป็นที่จะต้องยึดกระทรวงมหาดไทยคืนนะครับท่านผู้ชมจากพรรคภูมิใจไทยมาให้เพื่อไทยกำกับดูแลเองแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าผ่านฉลุยนะครับท่านผู้ชมสลิมเดือดไม่หยุดยั้งหรือเปล่าวะเนี่ยมติสภาโหวตผ่านร่างพรบงบประมาณหกเก้าวาระแรกครับท่านสามร้อยยี่สิบสองเสียงนะครับท่านผู้ชมต่อหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเสียงจำนวนผู้ลงมติสี่ร้อยแปดสิบสองคนเห็นด้วยสามร้อยยี่สิบสองคนไม่เห็นด้วยหรอจ๊ะเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนแล้วมีงูเห่าบ้างไหมจ๊ะเนี่ยมีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยจากพรรคไหนบ้างไม่แน่ใจวันนี้แต่เท่ากับที่เห็นตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์ครับท่านอาจจะเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวตอนนี้นะเนี่ยงูเห่าเต็มตัวเว้ยเฮ้ยกิจสสพรรคประชาชนพรรคส้มครับท่านประเดิมนะเนี่ยรับหลักการร่างงบหกเก้าส่วนสามงูเห่าพรรคคุณหญิงสุดารัตน์ไทยสร้างไทยก็ยังเหนียวแน่นนะครับท่านผู้ชมนี่มีสสอยู่หกคนนะครับท่านสำหรับพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์ตอนนี้ก็ลือหึงนะครับท่านผู้ชมว่าห้าคนนั้นเนี่ยเตรียมจะไปซบกับใครแล้วจะเนี่ยธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรจะเนี่ยเพื่ออะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยแต่รู้อย่างเดียวช่อพนิกาออกมานะครับท่านผู้ชม บอกว่าเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าช่อพรรณิการ์นี้ก็หลายรอบแล้วนะครับท่านแต่อะไรวะเนี่ยทายผิดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหรือว่าแกจงใจวะเนี่ยทั้งเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องที่ทักษิณไปเจอกับอะไรวัฒนาธรจริงหรือเปล่าที่ฮ่องกงช่อพรรณิกาออกรายการสรยุทธ์น่าชื่นตาบานอ๋อไม่จริงค่ะไม่มีสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะธนาธรก็บอกว่าไปนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรต่อจ๊ะตอนนี้พักเรื่องน้ำประปากินได้ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยโดยตอนนี้ครับท่านสลิมแห่ซูฮกนะเนี่ยซินแสเข่งครับท่านหลังจากออกมาฟันธงนะครับท่านผู้ชมนายกอิงยังไงก็ไปไม่รอดแน่เลยเอ้ยแล้วก็เชื่อมั่นนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเชื่อมั่นสิเว้ยเฮ้ยฟันธงเลยนะครับท่านปีสองห้าหกแปดซึ่งก็คือปีนี้นะเนี่ยอุ๊งอิ๊งจะต้องลี้ภัยนะครับท่านผู้ชมอย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวหลังจากไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์หรือที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วว่าเนี่ยพิธีกรก็ถามซินแสเข่งเฮ้ยพูดแบบนี้นะเนี่ยได้ข้อมูลลับอะไรมาหรือเปล่าหรือมีการไบแอดส่วนตัวหรือไม่อะไรประมาณนี้ซินแสเข่งบอกว่าไม่ใช่ความเชื่อนะเนี่ยแต่เป็นการฟันธงนะครับท่านผู้ชมฟันธงว่าอะไรจะเนี่ยรัฐบาลจะล่มสลายครับท่านอุ๊งอิ๊งจะต้องลี้ภัยหนีแบบทักษิณมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยซินแสเข่งนะครับท่านผู้ชมแรงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโผล่นะเนี่ยทักแรงปีหกแปดปีนี้อีกแล้วประเทศไทยจะเสียแผ่นดินครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเอ๋ยก็ไม่รู้ว่าแผ่นดินส่วนไหนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านมีการโยงนะเนี่ยเอ๋ยแผ่นดินที่ว่านี้อาจจะเป็นแผ่นดินไทยเสียให้เขมรหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้เฮ้ยไทย พี บี เอส ส่งเข้าประกวดนะครับท่านผู้ชมมีกระแสข่าวลือหนาหูครับท่านยิ่งกว่าหนูหาไม่หยุดยั้งเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยเตรียมประกาศปิดด่านไทยครับท่านกัมพูชาหกแห่งนั้นเนี่ยแล้วก็จุดผ่อนปลนสิบแห่งจุดท่องเที่ยวเขาพระวิหารหลังจากตอนนี้กัมพูชาครับท่านเขมรของเราส่งเข้าประกวดได้มีการปั่นกระแสรักชาติรักแผ่นดินเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมวอนนะเนี่ยประชาชนครับท่านไม่หันมาซื้อสินค้าไทยอย่างเด็ดขาดอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็แห่มีการหวั่นนะเนี่ยประชาชนของสองประเทศจะมีการกระทบกระทั่งกันหรือเปล่านะครับท่านมาแล้วจ้าประเทศไทยเตรียมประกาศปิดด่านอะไรวะเนี่ยไทยเขมรหกแห่งจุดผ่อนปลนสิบแห่งหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรล่ะจ้าเนี่ยปลุกกระแสข้างชาติระวังเขมรจะชิบหายนะเนี่ยเรวัตครับท่านวอนฮุนเซนนะเนี่ยอย่าปลุกกระแสข้างชาติให้เกิดความเรือหายอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีครับท่านส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยมันก็มีหลายเรื่องหลายเล่านะครับท่านผู้ชมตอนนี้เว้ยเฮ้ยสลิมก็ได้ออกมาปั่นนะครับท่านสี่วันห้าวันก่อนครับท่าน ทักษิณหนีแล้วนะเนี่ยหนีไปไหนเจ้าเนี่ยหนีไปเขมรนะครับท่านผู้ชมโดยใช้วีซ่าของประเทศเขมรอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นทักษิณก็ได้ปรากฏตัวนะครับท่านผู้ชมสลิมก็ออกมาครับท่าน หนีไปแล้วนะเนี่ยแต่ว่าเจอพวกเขาดักทางนะครับท่านผู้ชมทำให้ทักษิณเนี่ยต้องทำการกลับมาก่อนนะครับท่านกูก็กลับมาทำไมวะเนี่ยกดเข้าไปฟังเล็กน้อยถึงปานกลางมันจะมีไอ้ YouTube อยู่ช่องหนึ่งนะครับท่านทักษิณหนีไปแล้วแต่กลับมาใหม่นะเนี่ยเพราะอะไรจ้าโดนดักทางนะครับท่านผู้ชมเลยต้องมาปรากฏตัวที่ปปสมาบรรยายพิเศษอย่างนั้นอย่างนี้โดยมีอนุทินกับเครื่องบินนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อนุทินก็มายืนข้างๆด้วยวันนั้นเป็นอย่างไรต่อจ้าหลังจากนี้โอ้ยแม่มึงเอ้ยคนดูสี่ห้าแสนนะครับท่านผู้ชมบอกตอนนี้กลับมาก่อนครับท่านเพื่ออะไรจะเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ศาลตายใจแล้วก็จะหนีอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปขนาดเดียวกันครับท่านเสรีพิสุทธิ์ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมลั่นปล่อยทักษิณไว้ไม่ได้แล้วนะเนี่ยเตรียมครับท่านจัดการหลังจากที่เมื่อวานเมื่อวานซืนนะครับท่านผู้ชมได้ทำการขนประชาชนหรือมวลชนบางกลุ่มไม่อาจแน่ใจครับท่านไปไหนจะเนี่ยไปที่ศาลนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเหมือนกับประมาณว่าจะต้องเอาทักษิณติดทุกข์ให้ได้อะไรประมาณนี้โอ้ยมันก็มีกระแสลือนะครับท่านผู้ชมเสรีพิสุทธิ์ครับท่านเชื่อมั่นนะเนี่ยวอนประชาชนเห็นใจหรือเปล่ายังไม่มีเขียนบอกนะครับท่านผู้ชมแต่มีหลายฝ่ายครับท่านหนุนนะเนี่ยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นี่แหละคือตัวแทนที่เหมาะสมแล้วถามเหมาะสมเรื่องอะไรจะเนี่ยในการขึ้นเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านม็อบเฮสนั่นนะครับท่านผู้ชมก่อนเข่าสุดครับท่านอะไรโอ้ยพายุฝนเข้าเต็นท์ปลิวอืมกูก็ไม่รู้ไปผือต่อนะครับท่านผู้ชมนายกอิงเป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากทักษิณชินวัตรได้ทำการไปออกรายการเนชั่นนะครับท่านผู้ชมเป็นบกคนที่สี่ครับท่านหลังจากมีรายการอะไรวะเนี่ยของเนชั่นสามบกนะครับท่านสวมบทอะไรวะเนี่ยอืมบรรณาธิการนะครับท่านผู้ชมสื่อสารมวลชนมองว่าเนี่ยเพื่อไทยต้องทำการอะไรวะเนี่ยเหมือนกับว่ายึดนะครับท่านมหาไทยคืนจากอนุทินนายกอิงเป็นอย่างไรต่อจ้าหลังจากนักข่าวไปสัมภาษณ์ทำท่าเจ็บคองดให้สัมภาษณ์สื่อนะครับท่านผู้ชมและทีนี้สลิมก็เฮลั่นเลยครับท่าน มันเฮเรื่องอะไรแล้ววะเนี่ยอ๋อเรื่องครอบงำพรรคนะครับท่านผู้ชมเตรียมครับท่านยื่นศาลนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โอ้ยมันเหมือนกับว่ามันไปแฝงตัวอยู่ในบ้านเขาเลยนะครับท่านคุณหญิงพจมานเคาะโต๊ะกูก็เอ๊ะที่เคาะโต๊ะเรื่องอะไรวะเนี่ยประกาศแตกหักทักษิณปมไหนอีกแล้ววะโอ้ยปมที่จะให้นายกหญิงต้องเลือกระหว่างจะอยู่กับทักษิณหรือว่าจะอยู่กับคุณหญิงพจมานนะครับท่านผู้ชมงงไปหมดเลยครับท่านตอนนี้ก็อีลุงตุงนางสังขยาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะด้อมส้มเฮลั่นนะครับท่านหลังจากตอนนี้คุณชาดาไทยเศรษฐ์ครับท่านเดือดขู่รัฐบาลนะเนี่ยไม่แจกเงินหมื่นนายกเท้งจะต้องมาแน่นอนนะครับท่านผู้ชมทำประชาชนทั้งหลายแห่สู่ฮกครับท่าน อืม ยุ่งแล้วทีนี้รัฐบาลอยู่ลำบากแล้วนะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเงินหมื่นไม่มานะเนี่ยนายกจะต้องชื่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับท่านผู้ชมหัวหน้าเท้งของเราส่งเข้าประกวดอะไรประมาณนี้มันก็มีกระแสข่าวนะครับท่านผู้ชมหลังจากทักษิณครับท่านอดีตนายกนะเนี่ยออกมาลั่นนะครับท่านผู้ชมสลิมมันก็เดือดไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวรวมถึงกลุ่มต้านบางส่วนเนี่ยเชื่อเหลือเกินนะเชื่ออะไรว่ากูก็กดเข้าไปดูอีกแล้วนะครับท่านเชื่อว่า นายกทักษิณนะครับท่านผู้ชมอดีตนายกนะเนี่ยได้มีการคุยกับนายกอิงเพราะอะไรจะเนี่ยเพราะว่าเป็นพ่อลูกกันมันก็ถูกแล้วนะครับท่านผู้ชมกูก็งงเหลือเกินกันเลยทีเดียวนำพามาถึงตอนนี้ครับท่านลือหึงกันวุ่นนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเรื่องอะไรจะเนี่ยเรื่องเพื่อไทยครับท่านเตรียมยึดมหาดไทยคืนอะไรประมาณนี้ส่งผลให้ตอนนี้คุณเนวินชิดชอบครับท่านเอ๋ยถ้าเกิดเปรียบเสมือนทักษิณนะครับท่านผู้ชมเป็นผู้นำอะไรวะเนี่ย ของฝั่งเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมเนวินก็อาจจะเป็นผู้นำตัวจริงของไทยภูมิใจไทยหรือเปล่าก็ปรากฏภาพนี้ครับท่านเฮ้ยคุยอะไรกันเนี่ยนักข่าวสงสัยถามสงสัยเรื่องอะไรวะเนี่ยกำลังจะอ่านอยู่สงสัยคุยอะไรกันครับท่านอนุทินเผยคุยอะไรกับนายกหลังจากสื่อไปถามนะเนี่ยคุยอะไรกันจ้าบนบัลลังก์หลังคนต่างไหว้กันนะครับท่านหลังมีกระแสข่าวว่าจะถูกยึดกระทรวงมหาดไทยคืนอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็มองได้หลายมุมมองนะครับท่านผู้ชมแววเข้ามาครับท่าน เตรียมจะยึดอะไรวะเนี่ยศึกษาธิการนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จริงหรือเปล่าแล้วก็อะไรต่อจะเนี่ยมหาดไทยนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้มีการวิเคราะห์ไว้เฮ้ยถ้าเกิดสมมติอนุทินได้ทำการถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมอืมบางสายก็ออกบอกมานะครับท่านเนวินจะต้องไม่ยอมนะเนวินชิดชอบจะต้องอะไรวะเนี่ยเคาะโต๊ะนะครับท่านผู้ชมเพราะแข็งอยู่แล้วครับท่านส่วนเนวินล่ะเอ้ยส่วนอนุทินล่ะจ้าอนุทินนี่อาจจะยอมได้อะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเหตุการณ์อีลุงตุงนางสังขยาไปหมดเลยครับท่านส่วนตอนนี้กูรูนะครับท่านผู้ชมจตุพรฟันธงอีกแล้วโอ้โหมาอีกแล้วเว้ย โอ้ยจตุพรไม่ท้อเราก็เหนื่อยแล้วนะครับท่านจตุพรมาอีกแล้วฟันธงการเมืองข้ามขั้วเดินทางมาถึงปลายทางใกล้จบแล้วนะครับท่านผู้ชมมันใกล้จบมาสอง สาม สี่ ห้าปีแล้วครับท่านแล้วมันจบแล้วยังยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรฉะนั้นครับท่านดีกว่าอยู่ว่างๆนะครับท่านผู้ชมในขณะที่ฝนตกครับท่าน add ไลน์ Nut View ช็อปก็จะสั่งซื้อสินค้าได้ไอ้กล้วยหอมอบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านหมึกอบน้ำผึ้งนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านแล้วจะสั่งซื้อได้อย่างไรจ้ะเนี่ยสแกนไอ้เขียวๆตรงนี้เข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับท่านหรือว่าเข้าเพิ่มเพื่อนแล้วก็ add ไลน์ Nut View ช็อปครับท่านหรือว่าจะจิ้มลิงก์ไลน์นะครับท่านที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์ YouTube ก็ได้ขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ยมันก็หลากหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยมาอีกคนนึงแล้วตู่ละจ้าตู่ไหนจ้าเนี่ยตู่ประยุทธ์หรือเปล่าบอกไม่ใช่ตู่จตุพรครับท่านหลังจากนั้นเนี่ยอะไรวะกอดกับคุณสนธิลิ้มทองกุลวันนี้โผล่ซัดทักษิณอะไรวะเนี่ยตอกลิ่มแตกแยกบีบดึงมหาไทยให้เพื่อไทยอ้างอนุทินภูมิใจไทยไม่มีผลงานโอ้ยเชื่ออะไรวะเนี่ยหนูเนยั่วเข้าทางอะไรวะปรับภูมิใจไทยพ้นจากรัฐบาลเชื่อครม.งอนแง่นรัฐบาลงอนแง่นอื คาดจะปรับครม.ก่อนวันที่สิบสามมิถุนาหวังเป้าอะไรวะเนี่ยไปยุบสภาหลังสิบสามมิถุนาเอ้ยก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ที่มันเป็นไฮไลท์ครับท่านตอนนี้นะเนี่ยซินแสเข่งครับท่านก็ได้ออกมาทำนายเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมนายกอิงดวงไม่น่าจะรอดแน่อะไรประมาณนี้จะต้องทำการลี้ภัยข่าวนี้ก็นึกว่าเป็นข่าวเก่าเว้ยเฮ้ยสืบไปสืบมาแม่มึงเป็นข่าวใหม่มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นต้องติดตามครับท่านปีหกแปดประเทศไทยจะเสียดินแดนแหมดินแดนตรงไหนวะเนี่ยเราก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับท่านเกาะกูดนั่นเนี่ยจะต้องเสียดินแดนเลยเฮ้ยอีกอย่างหนึ่งล่ะจ๊ะเนี่ยนายกอิงก็จะต้องรีบหนีไปนะครับท่านแล้วก็ตอนนี้มีการประเมินนะครับท่านหลังจากเขมรเปิดศึกกับไทยอะไรประมาณนี้เปิดศึกเพื่ออะไรจ๊ะเนี่ยเพื่อที่จะกบข่าวนะครับท่านผู้ชมให้ประชาชนครับท่านหันไปสนใจเรื่องข่าวเขมรรบกับไทยไทยรบกับเขมรเปิดศึกหรือไม่เปิดศึกไม่อาจแน่ใจเปิดทางให้ทักษิณหนีอย่างสะดวกโยธินทางช่องทางธรรมชาติโดยตอนนี้ก็หลายที่แล้วนะครับท่าน หนีไปทางนครศรีธรรมราชกับสตูลนะครับท่านผู้ชมนั่งเรือสำเภาเรือยอชต์นะเนี่ยไปที่ลังกาวีไปอยู่กับอะไรวะเนี่ยมาเลเซียนะครับท่านผู้ชมอืมอันวาอิบราฮิมสร้างบ้านไว้แล้วอีกด้านหนึ่งล่ะจ๊ะทักษิณเตรียมหนีแล้วเนี่ยทางชายแดนครับท่านไปซบเขมรแล้วเนี่ยใช้สปอร์ตเขมรด้วยแล้วก็ทางข้างบนครับท่านไปอยู่กับกลุ่มว้าแดงส่วนว้าเหลืองยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมมันเป็นชนกลุ่มน้อยเกินไปมันก็ไปขึ้นทุกที่นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ทักษิณจะหนีทุกที่ไม่ได้ถามเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเฮ้ยอืมถอดจิตไม่ไม่ได้นะครับท่านโอ้ยก็งงเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ม็อบครับท่านโอดท้อว่าเฮ้ยทำไมตอนนี้ฝนฟ้าไม่เป็นใจวะเนี่ยฝนตกลงมายังไม่พอนะครับท่านพายุฝนฟ้ากระนองครับท่านประชากรบางส่วนนะเนี่ยหิ้วเข้ากล่องนะครับท่านผู้ชมวิ่งกระเจิงเข้าไปหลบฝนในเต็นท์หลบภัยครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเหมือนสวรรค์กลั่นแกล้งครับท่านเต็นท์ปลิวเต็นท์พังอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้เว้ยเฮ้ยติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีม็อบอีกม็อบหนึ่งออกมาอีกหรือไม่ม็อบอะไรจ้ะเนี่ยม็อบหมอมาอีกแล้วกูเจอข่าวนี้อีกแล้วเว้ยเฮ้ยทำไมชีวิตเป็นแบบนี้วะเนี่ยขอประทานอภัยสำหรับข่าวนี้ด้วยครับท่านไม่มีการขึ้นภาพนะครับท่านผู้ชมแฟนคลับต่างบนถ้าขึ้นเนี่ยคุณจะเลิกดูแล้วมาอีกแล้วจะดูพรปลุกหมอประชาชนนะเนี่ยออกโรงปกป้องเกียรติภูมิแพทย์ครับท่าน อืมโดยตอนนี้ก็ได้มีการออกมานะครับท่านผู้ชมเตรียมเตรียมเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องเนี่ยสมศักดิ์เทพสุทินนะครับท่านหลังจากทำการวีโต้ไปครับท่านปมที่แพทยสภานะครับท่านผู้ชมมีมติลงโทษสองหมอสามหมออะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยลั่นนะครับท่านหมอวรงค์ก็มาทันทีเลยเฮ้ยหมอวรงค์ครับท่าน เสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยลั่นเมื่อรอบที่แล้วครับท่านเชื่อมั่นเหลือเกินพลังประชารัฐก็สู้ไม่ได้รวมไทยสร้างชาติก็ไม่มีอะไรเทียบก้าวไกลตอนนั้นสู้ทางหมอวรงค์ไม่ได้เพื่อไทยยิ่งแล้วใหญ่ไม่มีอะไรจะสู้นะครับท่านกราบคนพิษณุโลกนะเนี่ยขออนุญาตได้ไหมกูกดเข้าไปดูขออนุญาตอะไรวะเนี่ยโกยหืมกราบแทบพื้นพระสุธานะครับท่านผู้ชมขออนุญาตชาวพิษณุโลกไปเป็นนายกสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโอ้ยยังไม่มีประชามตินะครับท่านผู้ชมหมอวรงค์เชื่อมั่นครับท่านโวยสมศักดิ์เทพสุทินนะเนี่ยไม่อยากติดคุกต้องเข้ามาอ่านโพสต์อะไรของแกก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมอืมหลังจากตอนนี้ แกก็หิ้วนะครับท่านถามหิ้วอะไรวะเนี่ยหิ้วหนึ่งแสนกว่ารายชื่อนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่เอ็นหนึ่งแสนกว่ารายชื่อนะเนี่ยไม่มาลงคะแนนให้หมอวรงค์บ้างจ๊ะหมอวรงค์มีแสนกว่ารายชื่ออีกแล้วนะครับท่านเรื่องอะไรจ๊ะเนี่ยเรื่องที่จะเอาผิดทักษิณนะครับท่านผู้ชม อืมงงเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่าน อ่างูเห่าเต็มตัวอ้าวแล้วคุณหญิงสุดารัตน์จะอยู่อย่างไรวะเนี่ยเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องนี้กันหน่อยงูเห่าเต็มตัวสสชื่อกิจอะไรเนี่ยที่ประกาศเลิกล้างนะครับท่านผู้ชมลาขาดแล้วเว้ยเฮ้ยจากพรรคประชาชนประเดิมรับรองครับท่านหลังจากวันนี้มีการโหวตนะเนี่ยร่างงบประมาณปีหกเก้าส่วนสามงูเห่าพรรคไทยสร้างไทยหญิงหน่อยยังเหนียวแน่นครับท่านโหวตสวนมติพรรคเปิดชื่อสสไม่มาร่วมโหวตทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลโอ้ยอันนี้ก็มองได้หลายแง่มุมนะครับท่านผู้ชมบางส่วนครับท่านก็บอกเว้ยเฮ้ยไอ้ตอนนี้นั้นเนี่ยพลเอกประวิตรรู้สึกว่าจะอยู่พรรคแกจะเหลือยี่สิบสสนะครับท่านผู้ชมลือสนั่นลั่นทุ่งมาอีกแล้วสิบเก้าคนเตรียมจะย้ายแล้วนะครับท่านบางส่วนก็อ่าจะจากไปแล้วนะครับท่านผู้ชมไปซบกับพรรคธรรมนัสครับท่านบางส่วนเหรอจ๊ะยังต้องอยู่กับประวิตรก่อนนะครับท่านผู้ชมพอหมดสมัยหรือใกล้ๆจะยุบสภาอะไรประมาณนี้ก็จะลาออกครับท่านไปซบธรรมนัสแล้วจะเหลือใครอีกวะเนี่ยก็น่าจะเหลือประวิตรนะครับท่านผู้ชมอยู่เพียงผู้เดียวหรือเปล่าวะเนี่ยที่เป็นสสโดยตอนนี้ก็มีบุคคลข้างกายนะครับท่านที่ยังคงไว้วางใจได้ใครบ้างจะเนี่ยไพบูลย์ผู้น้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้าครับท่านหลังจากรอบก่อนนะเนี่ยสร้างพรรคการเมืองพรรคอะไรแล้วว่าจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเอ้ยสโลแกนน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้านะครับท่านผู้ชมอันนี้เราก็อย่าเพิ่งดูแคลนไปครับท่านแต่ที่แน่ๆคุณวันอยู่บำรุงนะครับท่านป๋าวันของเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวพลเอกประวิตรแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพนะครับท่านเรื่องอะไรแล้ววะอ๋อในการเลือกตั้งกรุงเทพอะไรประมาณนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้ว่าเฮ้ยมีการประเมินนะเนี่ยเฮ้ยคุณวันอยู่บำรุงมีโอกาสอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวเรื่องอะไรจะเนี่ยในการที่จะได้กลับมาเป็นสสนะครับท่านผู้ชมบางส่วนก็บอกเนี่ยไอ้รักชนกก็ยังเหนียวแน่นได้กลับมาเป็นสสแน่แล้วก็ต้องจับตามอง อืมตระกูลม่วงสิรินะครับท่านผู้ชมว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปก็ไม่อาจแน่ใจส่วนนายกอิงก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมจะต้องทำการเพ่นหนีไปหรือไม่เพ่นหนีไปไหนวะกูก็ไม่เข้าใจเว้ยเฮ้ยเอาเป็นว่าซินแสเข่งบอกจะต้องหนีฟันธงปีหกแปดแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดปีหกเก้านะครับท่านผู้ชมปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้า หายน่าจะประมาณดวงดาวเปลี่ยนทิศนะครับท่านผู้ชมราหูไม่มาอมจันทร์แล้วนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นจ้าดวงเมืองเปลี่ยนดวงเมืองเปลี่ยนจะเกิดอะไรขึ้นต่อทีนี้นายกหญิงก็ยังเป็นนายกอยู่นะครับท่านผู้ชม แล้วเรื่องนี้นี่แหละจ้าก็จะฟันธงใหม่ฟันธงใหม่ว่าอะไรจ้าหนีแน่อีกแล้วปีไหนจ้าเนี่ยสองศูนย์สองห้าหรือว่าปีสองห้าหกเก้าและปีเจ็ดสิบล่ะจ้าก็จะมีการฟันธงนะครับท่าน จะต้องยุบสภาปีเจ็ดสิบแน่เลยเพราะอะไรเจ้าเนี่ยมันจะไปยุบปีเจ็ดสิบเอ็ดไม่ได้แล้วนะครับท่านอายุรัฐบาลเอ้ยจะครบสี่ปีปีเจ็ดสิบอะไรประมาณนี้เดี๋ยวก็จะต้องออกมาฟันธงอีกก็ต้องติดตามโดยก่อนหน้านี้หมอปลายพายกระซิบนะครับท่านผู้ชมได้ออกมากระซิบครับท่านบอกนะเนี่ยท่านยมส่งสัญญาณเฮ้ยเราก็เฮ้ยยมไหนวะเนี่ยไม่รู้ว่าท่านยม ลักยมหรือยมบาลไม่รู้ครับท่านแต่หลังจากผมได้ลงไป โลกันนะครับท่านผู้ชมไปหาใครจ้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องการเมืองครับท่านกับยมบาลผู้แผนกควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วบอกว่าเนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่าเจ้ายมบาลเนี่ยเรื่องนี้เรื่องอะไรอีกแล้วเรื่องเนี่ยหมอปลายแกออกมาทำนายครับท่านเตรียมเกิดวิกฤตใหม่เตรียมเกิดนู่นเกิดนี่โอ้ย โอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้ก็มีการปั่นครับท่าน สุเทพก็ลั่นพอแล้วนะเนี่ยโอ้อะไรวะติดคุกสามวันเห็นแล้วนรกมีจริงไม่มีอีกแล้วในการที่จะหิ้วรองเท้าผ้าใบกับใจถึงๆนะครับท่านผู้ชมไม่มีทางจะได้เห็นอีกแล้วครับท่านกรี๊ดสนั่นกันเลยทีเดียวแกนนำก็เฮ้ยหนักใจนะครับท่านผู้ชมม็อบจะไปอย่างไรต่อวะเนี่ยตอนนี้คุณจตุพรก็ประกาศไม่ลงถนนแล้วลงแค่ฟุตบาทก็พอหวังทึบเอ่อพึ่งตุลาการที่วัดนะครับท่านปราบอะไรจะเนี่ยปราบทักษิณนะครับท่านผู้ชมเชื่อการเมืองจะเปลี่ยนหลังจากเชื่อมาหลายละลอกแล้วก็ติดตามต่อไปครับท่านอ้าวเจ๊ปองอัญชลีเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ไปร่วมม็อบหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจว่าเนี่ย คลิปอะไรวะคำด่าเปิดผนึกจากเจ๊ปองถึงยิ่งลักษณ์คนอื่นไม่เกี่ยวเราเว้ยเฮ้ยแล้วกดเข้าไปดูหรือยังจ๊ะไม่ได้กดเลยนะครับท่าน อืมก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านสถานการณ์การเมืองก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วตอนนี้ประเทศไทยกับเขมรนั้นเนี่ยจะมีการปิดด่านจริงหรือเปล่าวะอันนึงก็บอกเตรียมจะปิดอีกอันนึงล่ะเจ้าเนี่ยแจ้งมาไม่กี่นาทีนี้บอกไม่มีการปิดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าลือหึงนะครับท่านเขมรนั้นเนี่ยปลุกประชากรครับท่านรักชาติรักแผ่นดินอย่าอุดหนุนสินค้าไทยอะไรประมาณนี้ด้านหนึ่งก็บอกว่าเรื่องจริงอีกด้านหนึ่งก็บอกว่า ไม่ไม่จริงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นแต่ที่รู้ๆฝนตกนะครับท่านผู้ชมม็อบ เดือดร้อนครับท่านข้าวกล่องก็ไม่ค่อยจะมีแดกแล้วนะเนี่ยพายุฝนฟ้าคะนองยังทำให้เราแทบจะไม่มีที่ยืนถามทำไมจ๊ะเนี่ยมันฝนตกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยให้มันตกหนักอีกสักชั่วครู่ชั่วยามนะครับท่านทีนี้ก็จะออกมาโวยอีกหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้เนาะเนี่ยกทมทำอะไรอยู่เรื่องอะไรอีกแล้วว่ากดเข้าไปดูหรือไม่นะครับท่าน น้ำท่วม ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีที่อยู่หรือเปล่าก็ช่างกับมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมเสรีพิสุทธิ์ลั่นครับท่านก่อนหน้านี้เป็นนายกรัฐมนตรีง่ายนิดเดียวนะครับท่านผู้ชมชูนโยบายซื่อสัตย์ประหยัดขยันอดทนอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะแก้วิกฤตได้นายกอิงจะหนีหรือเปล่าตามที่ซินแสเข่งออกบอกมานี่ก็ไม่อาจบอกได้แต่ฟันธงเอ้ยไม่ใช่บอกได้สิเว้ยเฮ้ยฟันธงไม่หนีนะครับท่านเดี๋ยวปีหน้าก็จะออกมาแก้ใหม่ไปเรื่อยๆครับท่านจึงขอจบแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม